เป็นไงพี่
กินขวา
กินข้าอีกแล้ว
นิดนึงอะ ขนาด เอายางเหลือ2คู่นะ
ยังไงบ้างพี่
ยิงกินขวา ยังไม่คุ้น
เต็มพิกัดเลยใช่ไหมนะ
ก็ต้องลองดงลองลางลองอะไรไป เจ้านี้ตัดยางตึงด้วย
ปกติ
ไม่แอน โอ้โห แม่นด้วย
ไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยก็บอกแล้วมันแม่นอะแลกไม่ได้หรอวะ
อยู่ไม่ได้แล้วขุด 5 เซน
ฮะ
แรกไปได้
ด้วย
โอ้ลาง2 สีเลย
โอ้โห
สมน้ำหน้า5คู่ มาไหม
อย่างเอาพี 120
ดินเขายังนิ่มๆ
ดียังนิ่ม
ตายเลย ตายแล้ว
สดิ้ง
รอเตรียมรอท่อน
ไม่ฟังหรอกยางดินนิ่ม
นี่ขึ้นมาแล้ว
ดินนิ่ม
ดินนิ่ม
เบนซ์นะเบนซ์โพทรายแล้วมาลอง ไก่มันติดสะดุดอะไรป่ะจะได้มาวิ่งไปวิ่งมา เล็งป่ะหรือยกยิงเลย
เล็งน้อยเดียว
ของเรากินขวาหมดเลย
แถวนี้เองแถวบางหมาแป๊บเดียวได้ไปอ่ะ
นี่เปล่า
โอ้โหโดนแล้ว
รับ
ใส่แล้วมั้งแต่ว่า
เอาออกคู่หนึ่งเหรอ
อ๋อคู่หนึ่ง โอเคผ่าน
เคลียร์กับลุงก่อน
เอาแบบ
เออเคลียร์กับลุงก่อนลุงเอาสเปคไหน
เกียร์ลุงก่อน
ลุงเอาสเปคไหน
เออ
ของผมเอาตัวใหญ่กว่านี้แต่เป็นปีกตัวใหม่นะแต่เอาปีก40หรือ45อย่างเงี้ยครับ
ของผมเอา40
ถ้ามี40เอา40อ่ะ
เฮ้ยอันนู้นนมใหญ่อ่ะอันขาวน่ะ
นมใหญ่
ใช่ไหม
ใช่พอไล่ใหม่
เออ อันขาวนมใหญ่น่ะข้างหลังอ่ะ
ครับ
นมใหญ่เหมือนกันเท่ากันนะตุ้ม
ไม่นี่กัน
เฮ้ยเท่ากันไม่นี่กัน
เหรอ
น่าจะนั่นเพราะอีนี่จะเราจะไล่ไปให้เพียวหน่อยพอไม่โดนมือ
ไล่ต่างหาก
มันไอ้เทสอย่างข้ามเลย
ไม่โดนไม่โดน ปัญหาไม่ใช่โดน
เอารุ่นนี้เขาสร้างให้เพียวๆนั่นหรือไง
อ่า
เทสสี่ปัญหา
อันนี้ผมเอานมย้อยๆหน่อย
นั่นแหละเหมือนกันซ่องแต่ของผมตัวใหญ่กว่านี้แต่
ให้นมย้อย
นมเหี่ยวว่างั้นเถอะ
ก็เอานมย้อยหน่อยเอานมคนแก่
ถุงกาแฟ
ว้าย ไม่ใส่
มีปีกเต็มที่เลย
40
40
40ผมว่า 40
40
อ่า
40หรือ45อะไรได้เนี่ย
ครับ
ได้ครับได้45ก็ได้ถ้า
ครับผม
ไหนมันเป็นอย่างเงี้ยเหรอเอานมใหญ่เหรอ
ไม่มี 40 ผมเอา
ถ้ามีตก
มาดูดิ
45ได้
เอาเยอะช่องกว่านี้ได้ปะ
ฮะ
แต่ตัวผมไม่ได้ป้ายยานะ
เนี่ยผมว่าช่องขนาดนี้กำลังสวย
อย่ายุ่งกับลุงได้ไหม
เอาได้ครับ
อืม
เอาสิเอา3 ช่องได้ปะ
สเปค สเปคใครสเปคมันดิฮะ
เอาให้ยันนู้นเลย
เคยทำปะ
มันจะมีปัญหาไอ้ช่วง
ช่วง
กระบอกซ้าย
เอ็นออกช่วงสายออก
มันจะเล็ก
กระบอก
กระบอกมันจะเล็กพี่หน่อย
อ๋อ
เรานั้น
พอไลฟ์ไปแล้ว
เราไล่ล่างไว้ก็ได้
อันนี้เหรออันนี้ เทิร์นบนไม่มีปัญหาเรื่องตีมือหรอกจะบอกให้เพราะยังไงมันก็จับอย่างนี้
ใช่ แต่คือ ผมจะเอานมจับให้มันใหญ่นี้หน่อยให้มันย้อยนี้หน่อย
มือมันใหญ่
อืม
พี่เอาปะ
เอาแต่ เดี๋ยวจะให้ช่างดูรูป
40
เดี๋ยวจะให้ช่างดูรูปที่คิดไว้อะ
เนี่ยเอานี้เลยจับเข้ามือด้วยอย่างเงี้ย
มันจะพังเลย
เฮ้ย 2 เซน
ผมมีรูปที่จะให้ช่างดู
ฮะแค่2 เซนก็พอแล้วเหลือแล้ว
แต่ผมเปลี่ยน
3 เซน
เบน
นมอย่างเดียวเอานมตรง
จัด
ค่ะ
นี้ให้ย้อยหน่อย
เอารูปนี้ให้ช่างดูหน่อย
ไหนครับ
ผมจะเอาแบบนี้
อ๋อ
กงไกแบบนี้ด้ามแบบนี้
นี่ไงนะตุ้ม
ให้เขาคุยกันให้เสร็จก่อน
ตัวเก่า ตัวเก่านะตุ้มเลย
คนอื่นให้เขาคุยให้เสร็จเลย
ตัวเก่านะตุ้มเลย
กงไกแบบนั้น เป็นหัวพญานาคกันนะ
นู่นไหนตัวเก่า
มีปะ
ก็ตรง
นั่นนะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ไอ้ไก่อะไรได้แต่ ช่วงดำ คือให้ดีต้องทำเป็น
ต้องรับเหมือนเขา
ต้องตัวเนี้ยคือมันจะมีปัญหาไอ้ตรงเซฟอ่ะ
อ๋อ
มันจะหัก เพราะเจอมาเยอะแล้ว
คืออันนี้มันเป็นด้ามต่อแ
นั่นนะ
ใช่
ต่อันนี้ด้ามในตัว
ในตัว
อันนั้นคือปืนรุ่นก้อนเส้นเดียวมันไม่มีปัญหา
อ๋อ หรือปืนโบราณ
นี่ไง
อ๋อ
นี่ไง
นี่เป็นด้ามต่อนี่ไง
นี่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 
ก็นั่นแหละด้ามโบราณ
และที่ตัวนี้จะเป็นตัวนี้
มันจะแตก
นี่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 
นี่แหละรุ่นเก่าอ่ะ
นี่จะเป็นตัวเก่า
อ๋อตรงนั้นมันตรงนี้มันจะเลียวมันจะแตก
ใช่ใช่
มันจะแตกคือเนื้อไม้มันคนละชิ้นกันช่วงดำ
ผมใส่ไก่คนละแบบ
คนละชิ้น
อันนี้ไก่ยัง
อ๋อ
ไก่ล้มลุก
ใช่
นี่จะเป็นตัวเก่า
เนี่ยแล้วเก็บรูปนี้มาเห็นมันสวยเห็นโกงไก่มันสวย โบราณดี
ได้ทำได้
นี่เอก
แต่ด้ามต้องเป็นแบบนี้ นั่นแหละ
เจ้า
อันนี้คือด้ามอ่ะ มันเป็นโกงไก่ในตัวแต่ผมเอาโกงไก่แบบนี้โกงไก่แยก
ได้
นั่นแหละได้
เห็นไหมก็ง่ายอ่ะของเราจะไม่เหมือนพวกนี้
ครับ แต่พวกอันนี้แหละปีก40นมนี่ใหญ่
อ่า
ที่เลือกปกติ
อ๋อ
ตอนแรก
อ่าของผมมาใหญ่กว่านี้หน่อย
คนเดียว
<laughs> อันนี้เต็มเลย
ของผมว่าใหญ่กว่านี้หน่อย
อ๋อเราก็เอาปีก40เหมือนกัน
ตายแล้ว
ใช่ของผมว่า40
กี่กระบอกเนี่ย ก็อีก5
3
3
อ๋อ
เที่ยวไหม
นี่อันนี้ปีก40อ่ะ
ปีก35
เฮ้ยเอาปีก40
เฮ้ย40เบน
40
นี่อ่ะ40
เนี่ยผมปีก 40แต่ผมเอา
อ่าอืม
แต่ด้ามแบบนี้ก็ถนัด
ปีกแบบ
อ่าเอาปีกแบบนั้นไง
แต่อยากได้กองไกที่มันไม่เหมือนใคร
ผมเอาปีกแบบนี้ แต่ปีก40
นะดูกองไกนู้นดิ
ถ้าดำตัวเนี้ยคือร่างมันกลม ต้องลองจับกันดูว่า
เฮ้ยอ๋อนี่
มันจะแล
เออผมว่า
มัน
อันนี้ก็
ดำแบบนี้นะพี่
ไล่ไล่ไล่
ใช่ป่ะ
อันนี้ดีว่ะ
พี่
เออดี
ไล่แล้ว
แน่
ผมบอกเอาแบบเนี้ย
คือ
มันจะจับ
ดี
ไล่เข้ามือแบบของผมอะ
โล่ง มันจะนั่นกันคนละอย่างคือ
จับซ้ายขวาได้
ถ้าเป็นจับ ขวาหรือจับอะไรเนี่ยถ้าดูด้าน
อ๋อเออพอดี
อันนี้จับได้ซ้ายขวา
ค้างมันจะสวย
พอดีอันเนี้ยพอดี
เนื้อก็ผมนึก
กว่า
เออเออ
เอาแบบนี้
ใช่ป่ะ
อืม
ด้านนั้นอะด้านที่เราจับอะแถบว่ามันจะสวยกว่าแต่
อืม
อ่า
ถ้าเป็นทรงเนี้ยมันจะจับง่าย จับโล่งอะคือจับมัน
เอกเอาชักเท่าไหร่
ชักเท่านี้เลย
ไม่อึดอัดเลยอะ
อ๋อชัก
สเปคเท่านี้เลย
นั่นแหละของผมก็เหมือนเขาแหละตั้งที่กงไก่
เอาเท่านี้หมด แต่ของผมเปลี่ยนนี้อย่างเดียวเปลี่ยนให้นมมันย้อยอีกหน่อย
นมใหญ่หน่อย
นมใหญ่สองตัวเหมือนกันนั่นแหละ
ให้มันจับให้มันจับ
ของผมนมปกติ
นมใหญ่ปกติสองตัว
ให้มันจับเข้ามือหน่อย
นมวัยรุ่น
ของผมนมสาวรุ่น
พี่เอกนมคนแก่
นะ
นมคนแก่เดี๋ยว
นมวัยรุ่นมันก็รู้อยู่ยัดทิ้งไปไง
ดูก่อน ถ้ามันพอพลิกแพงอะไรต่ออะไรได้
เยอะ
ครับ
อ่า
เราก็จะไล่ไป
ครับผม
คืออยากจะเอาช่วงตัวเนี่ยมันไปช่วยเรานะ
ปีหน้าแหละ
ครับปีหน้าก็ได้
ต้องให้เต็มที่เลย
โอ้ยเผื่อเขาเร่งได้ก็เร่ง
อ่า
แต่ตอนนี้ไม่มีปลาให้ยิงแล้ว
อืม
สั่งทิ้งไว้ก่อน
ปีใหม่ก็ได้หรือเลยปีใหม่
สรุป
ของ
ไปน้อยก็ได้หมด
แล้วนี่ 3 ตัว
สามกระบอก
ครับ
กงไกโบราณหนึ่งตัว ปีก40หัวหน้าเอาปีกเท่าไหร่
ปีก40เหมือนกัน
เนื้อขาดนั่นแหละ
เนื้อขาดอ่ะ
ทะลุมาทะลุเลย
โดนไอเนี้ยไอ
เชิงก็เหนียวนะเทโพ นั่งไงล่ะ
โอ้โหนี่
เทโพเชิงมันเหนียวนะโดนเชิงโดนมากก็ไม่ค่อยหลุด
เชิงล่างเลยนะนู่น ไม่ได้เชิงไอเนี้ย
น่าจะโดนหนังบางๆอะไร
เออนั่นแหละ
<laughs> หนังบางๆเอาแต่หนังทะลุไป
โดนนิดเดียว โดนไม่เยอะโดนนิดเดียว
แต่ผมล้างไว้แรงเหมือนกันน่ะ
ยิงข้างล่างอ่ะมันโดนได้ทุกจุดไม่เหมือนยิงบนสะพานตอนพลิกยังไงก็กลางลำกลางลำ
รู้เรื่อง
ไม่กลางลำก็ซอกคอ
ไม้กลางหลังก็ต้องพอ
ยิงนี่มันไม่รู้มันไปทางไหนมาไหน
ไอ้นี่มันยกอะยิงวงนะ เอาไอ้นู่นโดนนี่ว่ะ
โดนเหรอ
ไอ้นู่โดน
โดน
โอ้โห
ไอ้นู่โดน
แน่นอนเว้ย
มันยกมันไส้ก้อนไข่อะ
เหรอ
เอามันไส้ก้อน ไอ้ตัวเล็กโดน
แน่นอนให้ตัวเล็ก
ทีแรกรู้เรื่องเลย
เฮ้ย
หลุดแล้ว
เอา เฮ้ย
หลุดหรือวิ่งตาม หลุด
สวมน้ำเปล่า
เฮ้ย
ไม่สวนไม่สวนเด้งแล้ว
แต่ลูกดอกมันลูกดอกผิวๆอ่ะ
อ้าว พี่อยากเล่นนายนะเองไม่ได้เล่นเลยนะ
เขายิงกันหมดแล้วผมเพิ่งยก
จะ เอาเรียนแบบพี่คิดว่าจะอยู่
เพราะว่า ตามมาใหม่ละ
8กระบอกวันนี้
เลย
ซุ้มความสะอาดเก็บมา8กระบอกเลย บ้าบอไหม สั่งกันทิ้งสั่ง8กระบอกอะ
สร้างช้างหลอง
<laughs>
แต่ต้องเสร็จพร้อมกันด้วย
ล็อกบอลอ่ะ
เฮ้ยแต่เราปีหนึ่งแล้วนะ
เหรอ
สร้างตั้งแต่ปีแล้วนะเพิ่งได้
โอ้ ได้
นานอยู่ ต้องสร้างข้ามปี
ได้ช่างตุ้มแล้วต้องทำ
เพราะว่าไก่นี่เขาก็ทำมือ
โอ้โห เสียระยะเอกจะมาให้เราว่างเหรอ
เดี๋ยวเอกก็มามันเพิ่งซื้อปืนใหม่เดี๋ยวมันต้องมาอีก วันนี้มันต้องมาลอง <laughs> มันจะมาเจิมปืน
อ๋อต้องมาเจอปืนใช่ไหม
<laughs>
ขึ้นไหมโดนไหม
ปลาอะไรอะ
ไม่ไหวพี่
แต่ว่า
เหรอไม่ได้มองเลย
น้ำ ที่ห่างมานึง
กำลังชมเชยปืนตัวเองอยู่กำลังชมปืนตัวเอง
อันนี้ทำใหม่เหรอ
ใหม่เหมือนกัน น้ำดุ้งไปเลย
ไปน้ำม้วนเลย
เนี่ยก็เขาทำใส่ยางสัก2-3 เส้นเนี่ย
ว่าไง มาจากไหนเขาเจ้าท่า
ใหญ่
เจ้าท่าใช่ไหมอ๋อ
เฮ้ยนี่มาจากพัทยานะเนี่ย
ผู้ใหญ่เลยแหละ
เจ้าท่าเจ้าท่า
ผู้ใหญ่อะ
นี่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  FC นี่ประมงจังหวัดอะ
เอาจังหวัด
<laughs>
มาลงจากพรหมยามาเนี่ย
เดี๋ยวไปไหนต่ออะ
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เตย
ผู้ใหญ่เข้าไปนั่งท่าหนาม
ผลงานนะยกยิงช่างตุ้มครับสั่งตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับคลิปก่อนที่รีวิวปืนยกยิงไปทุกกระบอกนะ จะบอกไว้แล้วนะคราวที่แล้วว่า ยังเหลืออีกกระบอกหนึ่งที่ยังไม่ได้นะก็คือกระบอกนี้แหละ สั่งไว้ข้ามปีเลย เพิ่งจะมาได้ปีนี้ ไม้สักนะครับ ไม้สักทั้งตัวเป็นแบบฝังราง ไม้สักฝังราง เป็นเอกลักษณ์มากของช่างตุ้มวัดอานก็คือไก่ทำเองนะครับไก่มือ เซฟตรงนี้นะ ผมทึ่งมากเลยเพราะว่าช่างตุ้มเนี่ยเป็นนักยิงปลาขุดนะครับก็ สร้างขึ้นมาเนี่ย safe นะตรงนี้คือ safe ตรงนี้คือ นี่ขึ้นลูกด้วยนกนะฮะ ใส่ลูกเข้ามาเนี่ยทุกอย่างเนี่ยแกทำมือหมดนะครับเป็นขึ้นงานด้วยมือ ดัดเองอะไรเองชิ้นรูปชิ้นงานเนี่ย อันนี้ขึ้นลูกด้วยนกปึ๊บ ขึ้นลูกด้วยนกเสร็จเนี่ย ทุกอย่างจะอยู่ที่มือขวามือเดียวไม่ต้อง ถ้า safe ข้างเนี่ยบางทีเราก็ต้องกดอย่างนี้นะแต่ตัวนี้เป็น safe นิ้วชี้ ไม่ต้องเอามือออกจากด้ามเลยสามารถ นี่ safe นี่ยิงไม่ออก ปลด safe นะผมจะยิงด้วยนิ้วกลางนะครับ นิ้วนี้มันก็จะพาด safe อยู่อย่างนี้ ขึ้น safe ก็นิ้วเดียวไม่ต้อง ปล่อยน้ำจับเลย ระบบปฏิบัติการดีมาก เซฟ สวยงามครับดังนะครับช่างต้มเนี่ย ในสุพรรณเนี่ย ถือว่าดังเชียวแหละ <laughs> แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีช่องทางในการสั่งนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้สั่งเพราะไม่รู้จักช่าง ก็ได้เบนซ์พงษ์ระพีนะ เป็นคนสั่งให้ ซุ้มเราก็กดมา 7-8 กระบอกรวดเดียวเลย มาดูชักกันครับ68ถึงเงี้ยงหลัง ชัก68ถึงเงี้ยงหลัง ยาวทั้งตัว1.25 เมตร ทิ้งปลาย35ปลายยาว35ยาวทั้งตัว1.25 เมตร ชัก68ลงละรางเนี่ยลงลูกได้5มิลกับ4มิล เน้นจะเป็น4 5มิลนะเต็มพอดีนะแต่ลูกนี้ใส่ 4.5 ก็ยิง 5 มิลตอนทดสอบตอนรับปืนอะ ยิงแล้วมันเขย่าเยอะครับเพราะว่าปืนค่อนข้างเบาดูน้ำหนักปืนนี่ แล้วก็กลับมาจากไปรับปืนก็ลงไปที่ท่าน้ำก็เอกปลาผุดอะ เอกปลาผุดฉะไปแล้ว1ตัวนะแต่ผมอะยังยิงไม่โดนเดี๋ยวก็ไปเจิมอีกเดี๋ยวไปหาเจิมใหม่ เดี๋ยวค่อยไปออกไปเจิมกันก็มารีวิวให้ดูก่อน1615โล6 1615พร้อมยิงนะยาง4คู่พร้อมก็สวยพร้อมรูปดอกเนี่ย1615ก็พอดีมืออยู่ กระทัดรัด เดี๋ยวไปหาปลาเจิมปืนกัน โอ้โห โดน ชวบชวบวิ่งไปไหน เข้าใต้สะพานอีกแล้ว โดนไหนวะเนี่ย ยกแล้วโดนเหงือก เจิมแล้วก็บอกใหม่ช่างตุ้มวัดอ่าน โดนหัวโดนเงือก สวยงาม เปื้อนเปอะจริงๆป่าที่นี่ โอ้ หันไปมองแวบเดียว
ได้แล้วตัวนึง
<laughs> ได้ตัวหนึ่งตัวเล็ก ไม่โดนเฉียดลอดท้องไปหน่อยเดียว โอ้ย เข้าเชิง ยาวแท้ นั่นฉีกแล้วเชิง
มอเตอร์ไซค์ไปจอดข้างล่างกันเถอะ เขาไม่ได้ว่าอะไร
มีเอาอีกตัวเปล่า ปลามาเอาอีกตัวเปล่า
พอแล้วพอแล้วพี่
แล้วก็จอดล่าง ฮะ ถ้ารถจอดล่าง
โอ้ไกลเลยเนี่ย ตำรวจที่ไหนบางกะเทียน ตำรวจบ้านนี้
เขาบอกมีคนโทรเข้าสุพรรณ ฮะเขาบอกมีคนโทร
มีคนร้องเรียน
ใช่